นี่ครับเดินทางมาถึงคู่มวยในคู่ที่สองครับไฟแดงก้าวหน้านะครับ เอ็ม เจ ไฟพอยต์มวยไทยเลเจนด์ยิมไฟน้ำเงินแหวนเพชรอึ่งอุบลครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
ยกนี้ยกสองครับ คู่ที่สองครับมุมแดงนี่ก้าวหน้าน้ำเงินนี่แหวนเพชรร้อยสิบเจ็ดนะครับเสาร์นี้ก็อย่าลืมไปให้จะให้กำลังใจพี่โอโคราชแล้วก็ทีมงานเพชรยินดีกันนะครับศึกดาวรุ่งเพชรยินดีครับ ก็จะทำการแข่งขันกันที่นครราชสีมาครับ ไปให้กำลังใจ นักชกลูกหลานของท่านกันได้ครับโอ้โหคู่เอกนี่วางเพชรเมืองสิงห์ใต้เพชรบุรีเจอกับสิงห์ชุมพลนออนุวัฒน์ยิมเลยนะครับเสาร์นี้นะครับที่โดมอเนกประสงค์ โรงเรียนเทพาลัยอำเภอตำบลเทพาลัยอำเภอคงจังหวัดนครราชสีมาครับเสาร์นี้นะครับศึกดาวรุ่งเพชรยินดีพรายทีวีครับ
เอาละครับพยายามจะเบียดไปเรื่อยนะครับปล้ำใน โอ้แล้วก็มีศอกสลับด้วยในบางจังหวะดูว่าทำได้ดีเลยนะครับก้าวหน้าแหวนเพชรต้นยกนี่ออกมาเดินสับขานะครับแต่พอโดนโต้หนักๆก็ต้องออกมาถอยร่นเหมือนกันเอาเบียดเข้าไปมาดูกันที่วงในแล้วนะครับในนี่จังหวะไล่แขนแทงดูว่าจะได้เปรียบแล้วครับก้าวหน้าออกได้หนักๆแรงๆ
อืม
ขยับเข้าไปต่อนะครับ พยายามจะเบียดเข้าหาอีกแล้วนะครับแหวนเพชรต้องโต้นะครับไปรับเยอะๆไม่ได้ครับ
อ่ะนี่ครับมาโอ้ยโอ้ยเอ้ามาดูครับอย่าไปล้อเล่นอย่าไปล้อเล่นครับโอ้ยอาวุธหนักแรงด้วยกันโอ้แต่เมื่อกี้มาแกสวมหมวกกันน็อกแล้วก็แบบท้าทายท้าทายเลยครับโอ้โหมาอย่าตัวแข็งอย่าตัวแข็งอย่าตัวแข็งคุณน็อตอย่าตัวแข็ง
โอ้ย อ้าวอ้าวโดนหมัดโดนหมัดวูบวาบวูบวาบวูบวาบแล้วครับไม่แน่นะครับโอ้ยโอ้ยมาแต่ศอกครับ
โอ้โห
โอ้โหต่อยเขาดีๆครับมาสวนทีเดียวครับศอกเดียวครับ
ศอกเดียวไม่เหลียวแลเลยนะครับสับเข้าไปนี่เข้าจุดโฟกัสเต็มปลายคางจริงๆเลยครับโอ้โหเดี๋ยวจะมีภาพช้าๆให้ดูกันครับ
โอ้โหนี่ครับจบเลยครับยกสองครับสองนาทีสี่สิบสามวินาทีครับวันนี้ชมหน้าผู้ชนะก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทยเลเจนด์ยิมครับโอ้โห มานี่ครับบวกกันแล้วครับบวกกันมันต้องมีคนพลาดแล้วก็เป็นฝ่ายน้ำเงินที่พลาดนะครับแหวนเพชรลูกศิษย์พี่อึ่งอุบลโอ้โหดู อ่านี่ครับรอเลยครับก้าวหน้า เอ็ม เจ ไฟท์พอยต์มวยไทยเลเจนด์ยิมอ่ะเราดูจังหวะ super slow สวยๆครับขอบพระคุณทีมงาน True for You ช่อง ยี่สิบสี่โอ้ยนี่ครับศอกครับ โอ้ยดูครับมาช็อตแบบนี้นี่พี่ต่อศักดิ์ปุษปาคมท่านผู้กำกับรูปหล่อของเราดูครับ